สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอนาคตของนินจาโก มังกรผงาดซีซั่น 3 หลังจากที่ห่างหายกันไป 1 เดือนเต็มนะครับ ผมได้พักบ้างเลยนะครับ คลิปวันนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับนินจาโกซีซั่น 3 ล้วนเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อมาหลังจาก part 2ซีซั่น 2 ได้จบลงไป เราจะมาพูดถึงบทความก่อนที่เขาพิมพ์มานะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเซตกัน คงจะได้ยินข่าวลือมากมายเรื่องที่ว่าเซนจะเป็นตัวเอกในซีซั่น 3 นี้ วายร้ายในซีซั่น 3 จะเป็นเผ่าที่เรียกว่าดากอนเนียนนะครับ หรือดากอนเนียนก็ได้เหมือนมินเนี่ยนนะครับ พวกเขาจะมีหมู่บ้านตันเดอร์เป็นของตัวเองนะครับ ซีซั่นที่ 3 ของมังกรผงาดนะครับ จะแนะนำต้นกำเนิดของมังกรแห่งสมาธิของเซนด้วยนะครับ และเซนจะมีบทบาทสำคัญในซีซั่นนี้อีกด้วย ผมจึงใช้หน้าปกรูปเซนตั้งแต่ต้นคลิป ผมว่าทุกคนพอรู้เรื่องเซตใหม่ในซีซั่น 3 เรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็จะมาพูดอีกนะครับ ซึ่งบางคนก็รู้ข่าวเรื่องนี้ไปแล้ว ผมก็จะมาเล่าให้ละเอียดแล้วกันว่ามันเป็นยังไง ภาพที่คุณผู้ชมชมอยู่นั้นน่ะเป็นของจริงส่วนหนึ่งของปลอมส่วนหนึ่งนะครับ หรือเรียกว่าเป็นเซต demo ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมมันเป็นเซต demo นะครับ ทุกคนดูที่ 71833 นะครับ Lord Last Storm Jet นะครับ ตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนเป็น Lord Last และอาริน Storm Jet ไปแล้วนะครับ บอกแล้วมันมีบางส่วนเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อนะครับ และจะบอกว่าเลโก้หลอกได้ไหม ก็ไม่เชิงว่าหลอกนะ ประมาณว่าเปลี่ยนแปลงชื่อมากกว่านะครับ ให้เข้ากับซีซั่น 3 มากขึ้นนะครับ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาที่ตระกูลสปรินจิสึก่อนเลยนะครับ 71823 ถึง 71826 นะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยว่า ตอนนี้เนี่ยเลโก้เปลี่ยนรหัสเป็น 718 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมดยุค 717 แล้วสปรินจิสึที่ผมอ่านอยู่นะครับ ก็จะเป็นสปรินจิสึดากอนสปินเนอร์นะครับ แต่ข่าวลือว่าจะเหมือนแอร์จิสึในยุค 2015 เลย ซึ่งผมว่ามันไอเดียดีนะ ถ้าสมมุติได้ทำแอร์จิสึอีกครั้ง แต่อยู่ในชื่อใหม่ชื่อว่า Dragon Spinjitzu นะครับ ผมสนใจนะ เพราะผมก็อยากได้เหมือนกันนะ และตอนนี้ก็ rare มาก หายากแล้วด้วยนะครับ ต่อมาในเซต 71827 นะครับเซน Battle Suit Mix นะครับ น่าจะเป็นเหมือนเซตอาจารย์ลอยนะครับ เซตอาจารย์ลอยที่มีหุ่นยนต์เจเล็กๆด้วย ใกล้เคียงกัน ต่อมาในเซต 71828 นะครับรอย Pushback Light Car นะครับ น่าจะเป็นเหมือนกับนินจาโกคอร์ดหรือไม่ก็ทรงนินจาโกซีซั่น8เลยนะครับ เป็นเซตหนึ่งที่น่าจะใหญ่เหมือนกันแหละ ถ้าเป็น Pushback นะครับ ต่อมาในเซต 71829 นะครับรอย Green Forest Dragon นะครับ เซตนี้จะเป็นเซตมังกรของลอยนั่นเองนะครับ และเป็นคำว่า Forest ด้วยก็แปลว่าจะเป็นมังกรป่านะครับ เคยเห็นภาพหลุดอยู่นะ ที่ fan art ที่เขาทำรอยขี่มังกร Forest นะครับ ต่อมาในเซต 71830 นะครับคาย Mech Storm Rider นะครับ ข่าวลือคือว่าจะเป็นเหมือนกับคายที่ขี่หุ่นยนต์และขับรถอีกทีเข้าใจไหม น่าจะเข้าใจนะ จะเป็นเซตที่ เรียกว่าจะเป็นเหมือนกับคอร์ดก็ไม่เชิงนะ เพราะว่ายังตัวเต็มยังไม่ออกมา บางทีอาจจะเป็นหุ่นยนต์ขับรถยนต์เลยก็ได้นะครับ ไม่ใช่มอไซค์เหมือนกับนินจาโกคอร์ดนะ
ในเซต 71831 Ninja Spinjitzu Temple นะครับ ถ้าแปลไทยก็วิหารสปินจิสึก็น่าจะเป็นเซต เป็นชุดใหญ่เหมือนกันแหละ ผมว่าถ้าเป็นพวก Temple ขึ้นไปเนี่ย จะอยู่ประมาณ 800 ถึง 1,200 ชิ้นขึ้นไปนะครับ และเซตนี้ก็น่าจะขายอยู่ราวๆประมาณ 4,000-5,000 ได้ ผมก็นึกภาพไม่ออกนะว่า Spinjitzu Temple เป็นไงนะครับ ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้เหมือนกัน 71833 นะครับ อันนี้ผมก็เกริ่นไปข้างต้นแล้วก็คือ Rust and Arin Super Storm Jet นะครับ คือผมลืมพูด Super ไปด้วย ต้องขออภัยทุกคนด้วย ก็น่าจะเป็นยานที่นั่งได้ 2 คนนะครับ เดานะ หรือไม่ก็คนละยานกันเลย มาช่วยสู้ด้วยกัน 71834 นะครับเซน Ultra Comric Make นะครับ ก็จะเป็นเหมือนหุ่นยนต์เลย แต่ที่สะพ้ายมากกว่านั้นก็คือมีพิกเซลกลับมาแล้ว ก็ข่าวลือนะครับ อันนี้แน่ชัดแล้วว่าพิกเซลจะกลับมาแน่นอน มีภาพหลุดออกมาแล้วด้วย ภาพที่พิกเซลจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รู้สึกเสียใจเหมือนกันที่พิกเซลจะไม่ใช่แบบเดิมแล้วทรงผมก็เปลี่ยนไปด้วย ไม่รู้การประสานเนี่ยจะไปทำให้พิกเซลนั้นเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ ซีซั่น 3 อาจจะเล่าถึงว่าทำไมเซนเนี่ยถูกสตาร์ฟไว้อยู่ก็ได้นะพิกเซลอาจจะช่วยเซนก่อนที่พิกเซลจะเปลี่ยนใจเป็นพวกตัวร้ายหรือเปล่า
71841 นะครับ Dragonian Storm Villager นะครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนหมู่บ้านในซีซั่น 14 นะครับ ซีซั่นไอแลนด์นะครับ ไม่ใช่อีสแลนด์นะ ผมชอบพูดอีสแลนด์มากเลยต้องขออภัยทุกคนมาก น่าจะเป็นเหมือนหมู่บ้านนะครับ อาจจะไม่เหมือนกับเซตซีซั่น 14 เลยก็ได้ หรือว่าจะเหมือนเลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็น Storm Villager เหมือนกันนะครับ หมู่บ้านพายุ
หลายๆคนยังประหลาดใจอยู่ทำไมผมข้ามรหัสบางรหัสไปอย่างเช่นรหัส 71834 และข้ามไป 71841 มันยังมีเซตที่ยังไม่ออกนั่นเองนะครับคือยังเซตยังไม่เผยชื่อ มีไหมมีเหมือนกันครับเพราะผมก็ไปหาจนได้นะครับก็รอข่าวหลุดมาเรื่อยๆนี่แหละครับผมก็เลยยังไม่รีบทำสักทีเกี่ยวกับนินจาโกมังกรผงาดซีซั่น 3 นั่นเองนะครับ 71832 Thunder Fang Chaos Dragon นะครับก็จะเป็นเซตมังกรสายฟ้านะครับมังกร Thunder ก็ แปลว่าฟ้าผ่าสิ เอาเป็นว่าเป็นมังกรสายฟ้าแล้วกันนะครับมังกรนี้จะมีสีแดงนะครับแล้วก็ม่วงและดำนะครับผมประหลาดใจคือมังกรสีแดงนะอ๋อโอเคผมพอนึกออกอยู่จะมี Finish Figure อยู่ที่ 5 ตัวนะครับต่อไปในเซต 71836 Source Dragon of Focus นะครับก็คือขุมพลังใหม่นะครับที่จะมาคุยกับเซนแทนนะครับผมว่าจะเป็นเกี่ยวกับ มังกรแห่งสมาธินะฮะมังกรจะมีสี ม่วงแล้วก็จะมี 2 หัวด้วยและจะมี Finish Figure ถึง 9 ตัวละครด้วยกันนะครับก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับน่าจะเต็มอิ่มกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ดูเวลาเหมือนกันเอ้าพอตัดแล้ว 7 นาทีเลยเหรอเนี่ยผมคิดว่าประมาณ 3-5 นาทีเท่านั้นเองนะครับก็คลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับและกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ